วันนี้อากาศในประเทศไทยเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความไม่แน่นอนที่อาจทำให้คุณต้องปรับแผนการเดินทาง แต่ก่อนอื่นมาดูข่าวที่หลายคนกำลังพูดถึงกัน ฝนฟ้าคะนองถล่มภาคใต้อย่างหนักจนเกิดน้ำท่วมฉับพลันหลายจุดซึ่งไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย เพราะอาจกระทบชีวิตประจำวันของใครหลายคนอยากรู้รายละเอียดและเคล็ดลับการรับมือไหม อ่านต่อเลยครับ ในภาคเหนือตอนนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายอยู่บ้างแต่ภาคใต้กลับเจอฝนตกหนักเป็นพิเศษ จากลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมานานส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่และคลื่นทะเลในอ่าวไทยกับทะเลอันดามันสูงขึ้นอย่างน่ากลัวนอกจากนี้พายุโซนร้อนเฟิงเฉินที่หมุนวนอยู่ใกล้ฟิลิปปินส์กำลังเคลื่อนลงทะเลจีนใต้แม้จะไม่บุกตรงไทยแต่ก็ทำให้อีสานมีฝนเพิ่มขึ้นและลมแรงขึ้นด้วยเหมือนกับว่าพายุนี้ส่งแรงกระตุ้นมาจากไกลนั่นแหละ วันนี้ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าแล้วประเทศไทย ตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ง่ายๆเพราะอากาศชื้นและลมที่พัดผ่านแต่สำหรับภาคใต้ฝนฟ้าคะนองจะกระจายมากขึ้นและบางแห่งอาจตกหนักจนน้ำท่วมฉับพลันได้เลยจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยประเทศไทยและทะเลอันดามันดังนั้นทุกคนโดยเฉพาะในภาคใต้ควรระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองซึ่งอาจมาพร้อมฟ้าผ่าและลมแรงฝนตกหนักที่ตกสะสมหลายวันรวมถึงการเดินทางผ่านจุดที่มีน้ำท่วมขังแนะนำให้ตรวจสอบเส้น ทางล่วงหน้าและเตรียมอุปกรณ์กันน้ำฝนไว้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย ส่วนทะเลอันดามันและอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรแต่ถ้าพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงถึงสองเมตรหรือมากกว่าชาวเรือควรเดินเรืออย่างระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการออกทะเลในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองเพื่อป้องกันอุบัติเหตุเช่นเรือล่มหรือคลื่นซัดเข้าหลังคาเรือ พายุโซนร้อนเฟิงเฉินที่อยู่ใกล้เกาะลูซอนของฟิลิปปินส์คาดว่าจะเคลื่อนลงทะเลจีนใต้ตอนบนในวันนี้จากนั้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมพายุนี้จะเข้าใกล้ตอนใต้ของเกาะไหหลำในจีนและชายฝั่งเวียดนามตอนกลางในขณะเดียวกันความกดอากาศสูงจากจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมจีนตอนใต้และเวียดนามตอนบนพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าประเทศไทยโดยตรงแต่จะส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกบางแห่งและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดผ่านแข็งแรงขึ้นซึ่งอาจทำให้อากาศเย็นลงเล็กน้อยเหมือนกับเอฟเฟกต์โดมิโนจากพายุไกลๆนั่นเอง แต่ตึกนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป พายุโซนร้อนเช่นนี้มักสร้างความกังขาเพราะบางคนสงสัยว่าพยากรณ์จะแม่นยำแค่ไหนโดยเฉพาะเมื่อพายุเคลื่อนไกลออกไปแล้วแต่กระทรวงอุตุได้ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการติดตามทำให้คาดการณ์แม่นขึ้นแต่ยังมีข้อผิดพลาดได้เสมออีกทั้งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกอาจทำให้พายุรุนแรงขึ้นเรื่อยๆคุณคิดว่าเราควรเชื่อมั่นในพยากรณ์แบบนี้มากน้อยแค่ไหน หรือบางคนอาจโต้แย้งว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตาไม่ใช่ศาสตร์แน่นอน ที่มากรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศรายภูมิภาคสำหรับประเทศไทย ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมพื้นที่ราวร้อยละยี่สิบ โดยเฉพาะในจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ หมายความว่าอาจมีฝนตกพร้อมฟ้าผ่าในจุดเหล่านี้ดังนั้นคนที่อาศัยอยู่ควรเตรียมร่มหรือเสื้อกันฝนไว้ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมพื้นที่ราวร้อยและยี่สิบ โดยเฉพาะในจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ฝนฟ้าคะนองอาจทำให้อากาศสดชื่นขึ้น แต่ก็เสี่ยงต่อฟ้าผ่าหรือลมกระโชก ดังนั้นอย่าลืมปิดหน้าต่างบ้านดีกว่า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมพื้นที่ราวร้อยละสี่สิบ โดยเฉพาะในจังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร พื้นที่เหล่านี้ใกล้แม่น้ำลำคลองฝนตกหนัก อาจทำให้น้ำท่วมริมทางได้ง่าย ดังนั้นจับตามองข่าวสารอัปเดตบ่อยๆนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมพื้นที่ราวร้อยละสี่สิบ โดยเฉพาะในจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ฝนฟ้าคะนองในชายฝั่งทะเลอาจมาพร้อมทะเลเชี่ยวทำให้คลื่นซัดเข้าหาด ดังนั้นนักท่องเที่ยวควรระวังในการว่ายน้ำ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง ถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่ในจุดที่มีฝนฟ้าคะนองอาจสูงถึง สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมพื้นที่ราวร้อยละเจ็ดสิบ และบางแห่งตกหนัก โดยเฉพาะในจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ฝนตกหนักอาจนำมาซึ่งน้ำท่วมฉับพลันดังนั้นเกษตรกรควรดูแลฟาร์มของตัวเองและคนทั่วไปหลีกเลี่ยงการขับรถในน้ำลึก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่ในจุดที่มีฝนฟ้าคะนองอาจสูงถึง สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมพื้นที่ราวร้อยละเจ็ดสิบ และบางแห่งตกหนัก โดยเฉพาะในจังหวัดกระบี่ตรังและสตูล คลื่นทะเลอันดามันอาจสูงขึ้นจนกระทบการดำน้ำหรือตกปลาดังนั้น ชาวประมงควรตรวจสอบสภาพก่อนออกเรือ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่ในจุดที่มีฝนฟ้าคะนองอาจสูงถึง สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมพื้นที่ราวร้อยละสี่สิบในเมืองใหญ่ เช่นนี้ฝนฟ้าคะนองอาจทำให้ถนนลื่นและการจราจรติดขัดดังนั้นเตรียมแผนสำรองสำหรับการเดินทางสักหน่อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนอาจสงสัยว่าการพยากรณ์อากาศแบบนี้แม่นพอที่จะวางแผนชีวิตได้จริงหรือไม่ โดยเฉพาะกับผลกระทบจากพายุไกลๆที่อาจเปลี่ยนทิศทางได้ทุกเมื่อคุณเห็นด้วยกับการใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อเตรียมตัวหรือเปล่า หรือคิดว่ามันเป็นแค่การคาดเดาที่อาจผิดพลาดได้ แชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนความเห็นด้านล่างนะครับ เราอยากรู้ว่าคุณเห็นแย้งหรือเห็นด้วยกันยังไง